สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับไอเดียในการออกแบบพื้นหลังสไลด์นะครับสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนของเราให้น่าสนใจนะครับ โดยเราจะทำเป็นรูปลักษณะนี้นะครับมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับก็จะเริ่มจากสไลด์เปล่านะครับสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็นะฮะ สร้างนะครับพื้นหลังขึ้นมาก็ได้นะครับโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ แล้วก็เลือกสีพื้นหลังนะครับในที่นี้ผมจะใช้สีนะครับนี้นะครับสีออกน้ำตาลนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการใช้เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า วาดเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขนาดเท่าไหร่อย่าเพิ่งไปกังวลมากนะครับ ประมาณนี้กะเอาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็เติมสีนะครับในที่นี้ผมจะใช้สีนะครับสีที่มันใกล้เคียงกัน2สีนี้นะครับสีนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะใช้สีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl D นะครับ Copy มานะครับอีกรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมสีนี้ลงไปนะครับมันก็จะเป็นสีมืดกับสีสว่างครับแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกทั้ง2รูปเลยนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็คลิกไปทั้ง2รูปนะครับ แล้ว Ctrl D นะครับพอ Ctrl D ปุ๊บมันจะ Copy รูปแบบนี้มาเป็นคู่เลยนะครับเราก็เอามาประกบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ จากนั้น Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเรียงรูปนะไปเรื่อยๆเลยนะครับ Ctrl D Ctrl D นะถึงมันจะเกินออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมันเกินออกไปนะครับตัวนี้มันเกินมากก็ delete ทิ้งเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเอาเฉพาะรูปที่เหลือนะครับก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A ก็ได้นะครับเลือกทั้งหมด จากนั้นค่อยกรุ๊ปนะครับ Ctrl G นะครับหรือคลิกขวาจัดกลุ่มนะครับ จัดกลุ่มนะแล้วก็ย่อเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับให้มันอยู่ในเฟรมของสไลด์ แค่นี้เองนะครับส่วนเราจะให้มันสูงมันต่ำเนี่ยครับเราจับ ย่อขยายได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับพื้นหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาวาดรูปกระดานดำนะวิธีการก็ใช้เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยม ผืนผ้ามุมมนนะครับ คลิกนะครับแล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ วาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับ ให้โค้งมากน้อยแค่ไหนเราก็ปรับเอานะครับไม่จำเป็นต้องโค้งมากก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเติมสีรูปร่างนะครับก็เติมสีกระดานลงไปนะครับสีเขียวๆแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างนะครับ เส้นกรอบรูปร่างเนี่ยก็นะครับ ใช้สีนี้ก็ได้นะครับสีที่ถูกเน้นนะครับ แล้วก็ขนาดของเส้นกรอบนะครับ เราคลิกไปที่เส้นกรอบก่อนนะครับ มาที่ความหนานะครับ แล้วก็มาที่เส้นเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นก็มากำหนดความกว้างตรงนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้เลยก็ได้นะครับ ดูว่ามันขยายขึ้น จะเอาหนาแค่ไหนก็ได้ นะตัวนี้เอาสัก 15 โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้ลดสีนะครับ ตรงนี้ลงไปนะครับ โดยการคลิกนะครับ แล้วไปที่สีเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นนะครับสไลด์นะครับสามเหลี่ยมเนี่ยตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับเนี่ยให้มันสีจางลงนะครับ กดปุ่มตกลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Copy รูปนี้ออกมานะครับ Ctrl D ก็ได้นะครับ Copy ออกมานะฮะ แล้วลดขนาดเส้นลงไปครับทีนี้ลดขนาดเส้นลงไปนะครับ แล้วก็ใช้สีที่เข้มก็คือสีเดิมนี่แหละนะครับเนี่ยสีนี้มันเข้มนะครับ แล้วเราก็ย่อขนาดลงไปนะครับ เอาไปประกบตรงนี้ข้างในนะฮะเอามาซ้อนข้างในนะครับ อย่างนี้นะครับ ขยายออกมา ครับ ให้มันชนขอบพอดีนะครับ อันนี้ก็ขยายลงมานะครับ แล้วก็ปรับความโค้งนะครับ ให้ปิดช่อง อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ให้มันมีช่องว่างนะครับ เนี่ยเราก็จะได้รูปขึ้นมาเรียบร้อย นะครับ แล้วก็คลิกกดชิปแช่ไว้ คลิกทั้งสองรูป คลิกขวาจัดกลุ่ม ให้เป็นรูปเดียวนะครับ ข้อดีก็คือเราจะย้ายไปไหนย่อขยายยังไงก็ไปด้วยกันนะครับ จะเอาเล็กเอาใหญ่ยืดหดได้อะไรพวกนี้นะครับ พอได้ รูปแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ถือว่าเราได้พื้นหลังนะสร้างพื้นหลังง่ายๆนะครับ ถ้าอยากให้นะครับมีเงานะครับของกระดานดำก็ใช้รูปร่างนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วาด เท่ากันอย่างเงี้ย ปรับโค้งนะครับ ปรับโค้ง เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็นะครับเติมสีนะครับ เอา สีมืดๆหรือเข้มขึ้นกว่าสีนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยนะครับให้มันอยู่โทนเดียวกันนะฮะ หรือนะครับให้ไปที่สีเติมเพิ่มเติมนะครับ ลากตรงนี้ลงมานะครับเนี่ยให้มันมืดเข้มขึ้นอย่างเงี้ย ตกลงนะครับ เสร็จแล้วไปที่เอฟเฟกนะครับ แล้วไปที่ขอบจาง นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับขอบจางใช่ไหมครับ มันจะเป็นขอบเบลอๆจางๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยขอบจางนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ ให้นะครับตัวนี้มาอยู่ข้างหน้านะครับ คลิกขวาที่รูปกระดานดำนี้ นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับ ขอบตัวนี้ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับปรับเงาเนี้ยนะครับ อาจจะขยาย นะว่าจะให้เงาโผล่มากโผล่น้อย เงี้ยนะครับ มันก็จะดูมีมิติขึ้นนะครับ มันก็จะไม่แบนๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำเงานะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็นะครับนำการ์ตูนมาประกอบนะก็ ขอใช้การ์ตูนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหมือนกับคุณครูกำลังอธิบายนะครับ แล้วเราก็ใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับในเนี้ยนะครับ ในกระดานดำนะครับ อธิบายว่าเนื้อหาหน้านี้ว่ายังไงนะครับ มีภาพประกอบอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้นะครับงานของเราน่าสนใจสมมติว่าเรารันเต็มสไลด์เห็นไหมครับ เวลาที่มันอยู่ในบทเรียนนะครับ มันก็จะโดดเด่นแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็จะทำให้นะครับจุดสนใจนะครับ ก็พุ่งมันอยู่ที่เนื้อหา แล้วก็มีการ์ตูนประกอบนะครับ ก็จะทำให้งานของเรานั้นน่าสนใจขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกวิธีหรือว่าเป็นอีกแนวคิดนะครับ หรือว่าไอเดียนะครับ ในการที่เราจะไปออกแบบนะครับในสไลด์นะฮะในหน้าเนื้อหานะครับ ว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการดีไซน์ไม่มีการออกแบบนะครับแล้วก็เอาเนื้อหาใส่ไปเลยมันก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้งานของเรามันจะโดดเด่นแน่นอนนะครับโอเคนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ